ว่าเราจะได้ขายอะไรนะ
นี่ครับดูกระรอกกินนะ
มันกินมันเจาะแล้วอันนี้มันขายไม่ได้แล้วพอมัน
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำและอาวุธปืนได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย และไม่เหมาะกับคนโลกสวย
Wild Fever. สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่อง Hunting Alldreams นะครับผม วันนี้ผมได้รับสายจากเจรุนนะครับผม อยู่บนเขานะครับ ว่าแกจะให้ผมไป ช่วยกำจัด น่าจะเป็นกระแตกระรอกอะไรสักอย่างนี่นะครับผม นะ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า สถานที่แกนั้นเหมาะแก่การ ยิงหรือเปล่านะครับถ้ารกมาก เราอาจจะแคนเซิลนะครับเพราะว่ามันอาจจะมี พวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอได้มันไม่คุ้มนะครับผม ก็แกก็ปลูกอะไรนะจำปาดะนะทุเรียน สวรสที่แกพูดนะแล้วก็มีพวก ผักสตอก็มีนะครับผมแกปลูกเยอะสวนแกเป็นร้อยไร่เลย ทีนี้เนี่ยกระรอกเนี่ย มาทำลาย ผลไม้ทำลาย พืชผลแกหมดนะครับผม ก็แกก็คงจะ อันนี้นะครับผมแกคงจะไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมก็ต้องโทรหาผมนะครับผม นะฮะผมมาช่วยเอาออกไปบ้างนะครับผม ผมก็ต้องดูพื้นที่ก่อนนะครับผมถ้ารกมากผมไม่เข้าแน่นอนครับนะครับผมต้องดูรอบๆพื้นที่ก่อนว่า มันจะเข้าไปได้หรือเปล่านี่เรากำลังเดินทางไปหาเจรุนนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องขึ้นเขาสูงมากเลยชันมากเลย นะครับผม นะโอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเรา ไปชมกันว่า สุดท้ายแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับผม นะฮะว่าจะได้ยิงไหมหรือไม่ก็แคนเซิลไหม นะครับผมถ้าได้ยิงก็ จะต้อง ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า สวนแกนั้นเนี่ย อาจจะมี อยู่ติดบ้านชาวบ้านด้วยก็มีนะครับผมติด ของ เป็น ที่โฮมสเตย์ก็มีนะครับผมเพราะว่าที่ของแกนั้น ก็ติด หลายที่นะครับผมนะฮะ ติดกันหลายที่แล้วก็เวลาเรายิงเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะครับผม เรายังให้คำตอบไม่ได้นะว่าจะ โอเคกับแกหรือเปล่านะครับผม นะมันจะไม่คุ้มกัน เวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย มันไม่จบนะครับผมนะ โอเคไปเราไปหาเจรุ่นกันโอเคครับผมไปเลยครับ สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเจรุ่นแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยว เรา ไปตามแกกันว่าแกจะให้เราทำอะไรนะครับผมไป สวัสดีครับเจ๊ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊มีให้ผมอะไรให้ผมรับใช้อ่ะ
พอดีโรคอ่ะมันมารบกวนผลไม้จังนะเพราะว่าเราปลูกไอ้ทุเรียนด้วยจำปิดด้วยเนี่ยดูหลักฐานนี่ หลักฐาน มันกินหมดเลยเวลามันยังไม่ได้แก่ทีมันก็กินเราก็ขาดทุนไปไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยเวลาเราปลูกเราก็เผื่อว่าเราจะได้ขายอะไรนะ
นี่ครับดูกระรอกกินนะ
มันกินมันเจาะแล้วอันนี้มันขายไม่ได้แล้วพอมันเจาะแล้วมันก็เน่า
อืม
เราก็ขายไม่ได้คราวนี้มันเจาะเท่านี้แล้วมันก็ไปแล้วก็ไปเจาะลูกอื่นอีกอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเสียหายหมด ก็เลยว่า รบกวนหน่อยมาจัดการให้อีกนึงอะไรเงี้ย
ครับ เยอะเยอะเยอะเลยครับเจ๊
ก็มันเยอะอยู่นะเพราะว่ามันเยอะมากเพราะว่าทุเรียนเราหอมจำปิดหอมมันก็จะมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยมันกินแค่เนี้ยแล้วมันก็ไปมันก็จะขายใครล่ะ
อืม อืม
นั่นแหละมันก็เสียหายแบบนี้เลย
เสียหายเยอะไหมเจ๊
ก็ต้นหนึ่งก็50-60มันก็จะเจาะแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้ามันหอมมันก็จะเจาะแบบนี้ไป
อืม
เราว่ามันจะทำยังไงดีนะอะไรเงี้ย
กระรอกป่าใช่ไหม
กระรอกป่าค่ะ ไม่มีไอ้นุ่นมันคือถ้าทุเรียนอะไรเป็นเนี่ยมันจะมาทันที
อืม
รบกวนว่าช่วย
ได้เดี๋ยวผมจะเอาออกให้มากที่สุดนะครับเจ๊
โอเคเอาออกให้มากที่สุดเพราะว่าผลผลิตเราแหมปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
เกษตรกรก็ลำบากอยู่นะ
ใช่ใช่เพราะว่าไอ้ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยพอมาเจาะอย่างนี้มันเสียหายแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันก็ขายไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะทำไง เราก็แหมปลูกของก็หวังขายอ่ะ
ได้ครับเจ๊
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอเดินดูรอบบ้านเจ๊หน่อย
จ้า โอเคค่ะเดินได้เลยค่ะ
ครับ ไปเดี๋ยวไปดูรอบบ้านกันก่อนครับโอเคครับ
จ้า
เออนั่นนั่นนั่นเออมันลบเลย ไปทางนู้นก็ได้ มันมือเดียวแต่ว่า จะไปไหนมันอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างอยู่เลย ตรงนั้นตัวระวังเจ๊ ที่มาตรงนี้แล้วนี่มากินที่เดิม
ก็ไป
มากินลูกเดิมมากินลูกต่อมันเดิมไปเดิม นั่นน่ะไว้ตุกตีนั่นไหนเลยนั่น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 
นี่ครับ
นั่นที่เดิมมาเลยนั่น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 
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ไปไหนมาตรงนั้น เออเห็นเลยไหม นั่นนั่นตัวมันเลย
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
รู้กัน มาไปไหมมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันขึ้นมากินแล้ว เดี๋ยวมันขึ้น ไป ดู มันไล่กัน
เรียบร้อย ได้มาอีกตัวครับ โอเคครับ ตัวนี้ ห้าวด้วยตัวนี้ห้าว โอเคครับ เรียบร้อย มาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง มาแล้วตัวนี้ตัวเล็กหน่อย กระรอกป่าเหมือนกัน สวยมากเลยตัวนี้ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวเราให้เจดุลมาดู ผลงานนะครับผมเจ๊เชิญดูผลงานหน่อยครับ
อ๋อ
เจ๊ผมยิงมา3ตัวนะ
อ๋อโอเคโอ้โหดีมากเลย
น่าจะแต่เพราะว่า ผมเห็นมันแถวๆนี้ผมว่ายิงมาหมดเลย
โหมันกินนะเนี่ยตัวอ้วนมากเลยนะ ดู ดีแล้วเป็นนี่แต่ว่าเราก็ไม่อยากว่าไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำแต่ว่า คือเขามาเบียดเบียนเราเนาะ
ครับ
แล้วจะทำยังไงล่ะ เนี่ยกินดูเลยอ้วนหมดแล้วคือถ้าเขาไม่ได้มาเบียดเบียนเราเราก็ไม่อยากให้ทำแต่ว่านี่มันเต็มมากเลยนะเยอะมาก
เดี๋ยวถ้ามันมาอีกเดี๋ยวเจ๊ก็โทรหาผมอีกนะ
เยอะจริงๆโอเคได้จะโทรหาแต่ว่าไอ้นุ่นรบกวนก็คืออ่ะค่ากระทิงแดงอะไรเงี้ยอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณครับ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 
ค่ะ รบกวนว่าเออช่วยอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้จะให้ใครมาทำให้เนาะ
ครับ
เออนั่นแหละพอได้ค่ากระทิงลงกระทิงแดงกาแฟ
คนก่อนผมก็ไปทำให้ป้านกที
อ๋อ่
อะไรวะ ลายัน
อืม
ซอย1
มันบางทีมันเดือดร้อนนะทุเรียนบางทีลูกคิดดูปีหนึ่งจำปิดปีหนึ่งมันเป็นน่ะเนาะมันเจาะแล้วมันขายไม่ได้อ่ะ
อืม
เสียหายแล้วทุเรียนช่วงนี้ก็แพงอยู่ <laughs> จำปิดก็แพงนะโล40-50อยู่
อืม
ช่วงนี้ ปลูกเผื่อจะ5 ปี
ผมว่ามันต้องมีอีกเจ๊
มันเยอะมันเยอะเดี๋ยวมันก็มาอีกแต่ว่า
ตอนนี้มันฝนตกด้วยไง
เออ ใช่ใช่ฝนตกมันไม่ค่อยออก ทุกทีมันจะกินหมดเลยแหละมันมานี่โอ้โหเราจุดลูกบรรทัดไล่ตึ๊บตึ๊บมันก็ไม่ไป
ใช้ลูกประทัดจุด
ใช่ จุดแล้วก็โยนแล้วมันก็มาอีก
ไม่ไป ชินแล้ว
ชินแล้ว
อืม
คือไม่กลัวอะไรแล้ว คือแบบเหมือนว่าจะออกมาแล้วก็เออไม่เออยิงไปเถอะอะไรเงี้ยลูกบรรทัดปั้งปั้งเดี๋ยวมันก็กลับมาอะไรเงี้ย <laughs> ก็เนี่ยโอเคขอบคุณมากเลยเนี่ย
อืม อืม
ที่ถ้าเราทำแบบนี้เออก็หายไปหลายวันเออสักพักหนึ่งก็
ครับเดี๋ยวถ้ามันมาอีกเจ๊ค่อยโทรหาผมครับ
เดี๋ยวมันถ้ากลับมาอีกจะได้โทรหา จ้ะเพราะว่ามันเยอะอยู่แล้ว
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับเจ๊ครับผมมากครับผมนี่ครับผมนี่คือผลงานของ
จ้าขอบคุณค่ะ
ช่องเรานะครับผม ช่วยชาวบ้านนะครับผม โดยที่ว่าเรา ไม่ได้ไปยิงทิ้งยิงขว้างนะครับผมเรามาช่วยชาวบ้าน นะครับผม นะฮะก็ ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ขอบคุณสำหรับ ยอดวิวทุกยอดวิวนะครับนะฮะ ก็ คลิปหน้า เราจะไปไหนกันนั้น เดี๋ยวเราจะนำเสนอท่านดูอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไป ทำกระรอกกินก่อนนะครับผม นะฮะได้มา3ตัว แต่ว่าผมว่ายังมีอีกเพราะว่าผมได้ยินเสียงอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมฝั่งข้างในนู้นน่ะแต่ว่ามันไม่ออกมาเพราะฝนมันตกไง นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยให้เจ๊ลุนเขาโทรมาแล้วเดี๋ยวเรา ค่อย มากันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ Wild Fever.